ปัญหาน้ำรั่วน้ำซึมเนี่ยนะครับมันเป็นปัญหาที่ค่อนข้างกวนใจเจ้าของบ้านอย่างมากเลยนะครับคือบางบ้านเนี่ยแก้แล้วแก้อีกแก้ไม่รู้กี่รอบไม่จบสักทีนะครับสำหรับงานแก้รั่วแก้ซึมแบบนี้นะครับถ้าเป็นพี่ช่างตัวจริงที่เขามีประสบการณ์เนี่ยเขาจะเลือกใช้ของที่มันมีคุณภาพที่สามารถเชื่อถือได้ไปเลยเพราะว่าเขาเองก็ไม่อยากจะมานั่งกังวลกับของที่แบบไม่รู้คุณภาพได้หรือเปล่าแล้วก็อาจจะต้องกลับมาแก้งานไหมอะไรไหมอะไรเงี้ยมันจะเป็นปัญหาปวดหัวไม่จบไม่สิ้นนะครับแล้วการเลือกใช้ของที่มันดีๆไปเลยเนี่ยมันทำให้แบบว่าทำงานทีเดียวจบเข้ามาปุ๊บแก้ปุ๊บจบปั๊บมันดูเป็นมืออาชีพมันดูเป็น professional แล้วก็สร้างความน่าเชื่อถือให้กับตัวเราด้วย
สำหรับงานกันซึมนะครับผมก็แนะนำนี่เลยครับ TOA 201 Roofseal PU Hybrid ก็พูดได้ว่าเป็นกันซึมอันดับหนึ่งนะครับที่ทุกบ้านวางใจ เพราะตัวนี้ก็เป็นระบบกันซึมแบบไร้รอยต่อกันน้ำรั่วซึมได้แบบ 100% นะแล้วก็ยืดหยุ่น 680% ทนทาน 7 ปี แถมยังสะท้อนความร้อนได้ถึง 93.4% นะครับและที่สำคัญก็คือเขาทนน้ำขังได้มากกว่า 70 วัน ช่วยให้งานของผมเนี่ยง่ายขึ้นนะจบปัญหาได้ทันทีแล้วก็ลูกค้าก็พึงพอใจไม่ว่าจะเป็นงานดาดฟ้าคอนกรีตรางน้ำคอนกรีตหลังคาลอนคู่หรือหลังคาโมเนียผนังร้าวผนังรั่วอะไรแบบนี้ส่วนไหนของบ้านที่เป็นพื้นผิวเรียบๆอ่ะตัว TOA 201 Roofseal PU Hybrid เนี่ยเขารับจบได้หมดผมใช้มาหลายงานก็บอกได้ว่าของจริงครับ
ก็ย้ำอีกทีนะครับเลือกของดีๆทีเดียวจบครับต้อง TOA 201 Roofseal PU Hybrid เพื่อนๆก็ไปหาซื้อได้เลยนะเขามีขายที่ร้านตัวแทนจำหน่ายและ Modern Trade ทั่วประเทศนะครับแล้วก็อย่าลืมศึกษาวิธีการใช้งานให้เข้าใจก่อนใช้ด้วยนะครับผมขอบคุณครับ